ไม่ว่าจะเป็นชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา ทุกคนมีโอกาสเติมเงินในกระเป๋าให้กับตัวเองได้ ส่วนจะเติมด้วยวิธีแบบไหน ง่ายหรือยาก เดี๋ยวช่วงนี้มีคำตอบแน่นอนครับขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณกันอเนกคล้ายดวงจันทร์นะครับ หรือคุณแม็กซ์นะครับ ซึ่งเป็นผู้นำคลื่นลูกใหม่ของบริษัท TRM หรือปุ๋ยบัวทิพย์ มาฟังคำตอบเลยดีกว่าว่า ระบบการเติมเงินให้กับตัวเองก็เรียกว่าการสร้างความสำเร็จยุคใหม่ ให้เกษตรกรไทยต้องทำด้วยวิธีแบบไหน ไปค้นหาคำตอบเลยครับ สวัสดีครับคุณแม็กครับ
ครับสวัสดีครับคุณกายครับ
ครับ ก่อนจะพูดถึงการเติมรายได้ให้กับเกษตรกรไทยเนี่ยผมถามนิดนึงเนี่ย ในวงการเครือข่ายขายตรงยุคใหม่เนี่ยนะ มันจะไปได้เหรอ
ก็ ในรูปแบบของการทำเครือข่ายเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเปรียบเป็นคนเราเนี่ยนะครับ
ครับ
คือคนเราเนี่ยทำงานเท่ากันหมด24ชั่วโมงนะฮะถ้าเราทำงานคนเดียวเนี่ยเราจะเหนื่อยนะครับคือ
มันก็ได้แค่คนเดียว
คนเดียว24ชั่วโมงหรือว่าเปรียบง่ายๆแค่1ชั่วโมงครับถ้าเราทำงาน1ชั่วโมงสมมติว่าเราได้ค่าแรง300บาท
ครับ
เราก็จะมีรายได้แค่300บาทต่อ1ชั่วโมงแค่นั้นนะครับเราก็ต่อวันต่อวัน
ต่อวัน8 ชั่วโมง
8ชั่วโมง300บาท
300 บาท
สมมติ8ชั่วโมง300บาทแต่วันนี้ถ้าเรามาเล่นในเรื่องของเครือข่ายหรือเรามองหาธุรกิจแบบรูปแบบของเครือข่ายเนี่ย
ครับ ครับ
นะใน24ชั่วโมงดีกว่านะครับเรามีคนทำงานแทนเราเราขอเปอร์เซ็นต์แค่คนละ1บาทก็พอ
ครับ
ถ้าในองค์กรเรามีคนทำงานสัก 1,000 คนนะในรูปแบบของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราขอเปอร์เซ็นต์แค่คนละ1บาทเท่านั้นนะ
ครับ
ส่วนแบ่งการตลาดเนี่ย1บาทนะครับที่เขาแบ่งให้เราค่าเราไปแนะนำธุรกิจให้เขาเนี่ยเราก็จะมีรายได้จากวันละ300บาททำงาน8ชั่วโมงเราจะมีรายได้ 1,000 บาทขึ้นทันที
ครับ
นะครับจากการทำงานในรูปแบบของ ธุรกิจเครือข่าย
เครือข่ายเพราะปกติคนทั่วๆไปจะทำงานไม่เกิน
ครับผม
8-9 ชั่วโมง
ใช่ครับ
แต่ทำเครือข่ายคนหนึ่งเนี่ยมีโอกาสทำงานหมายถึงว่าหลายคนรวมกันนะ
ใช่ครับ
วันหนึ่งอาจจะเป็นพันชั่วโมง
ใช่ครับ
เพราะหลายคนอ่ะมันมีเป็นหมื่น
เราคิดต่อ1คนเป็น1ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
ครับ
เป็นหมื่นคนอ่ะ
เราไม่รู้ว่าแต่ละคนที่ออกไปทำงานแทนเราเนี่ยไม่รู้ว่าทำงาน ในช่วงเวลาไหนเพราะอย่างผมเองเนี่ยผมเริ่มต้นธุรกิจจากการเป็นนักเรียนนะครับม .3 อายุ15
ครับ ครับ
ปี
ฮะ
คงจะเป็นช่วงอายุของวัยของเด็กเขาเรียกว่า ร่าเริงอยู่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับก็คงจะไม่ทำงานสักเท่าไหร่แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่พื้นฐานที่บ้านเราเป็นเกษตรนะครับแล้วก็ขายผลผลิตจากการเกษตรอย่างเงี้ยกลับมาจากโรงเรียนผมก็เอาผลผลิตไปขาย
ครับ
แต่ว่าเราชอบการขายอยู่แล้ว เริ่มต้นโดยพอวันหนึ่งเนี่ยมีโอกาสเข้ามาจากผู้ที่มีพระคุณทางธุรกิจของเราเราเรียกว่าเป็นพ่อเป็นแม่ทางธุรกิจของเราเนี่ย
ครับ
ก็คือคุณกันหากับคุณสุวิทย์นุ้ยเจริญเนี่ยนะท่านก็ เอาปุ๋ยบัวทิพย์มาแนะนำให้คุณตาปุ๊บปรากฏว่าผมก็กลับจากโรงเรียนเนี่ยนะครับเขามา มาติดตามผลมาดูนะครับมาดู
ครับ
feedback หลังจากการขายไปแล้วว่าเกษตรกรใช้ปุ๋ยบัวทิพย์แล้วเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็คุณกันหาเนี่ยบอกว่า คุณตาช่วยสมัครเป็นสมาชิกนะจะได้มีเงินโน่นนั่นนี่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เข้าใจว่าคืออะไรนะฮะปรากฏว่าเราก็เข้ามาในธุรกิจ
มันคืออะไร ครับ
ในบ้านหรือว่ากลับจากโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ผมก็ไปแอบนั่งฟังนะเราอยากรู้ว่าไอ้เงินเนี่ยมันคืออะไรเขาทำอะไรกันมาหลอกคุณตาเราหรือเปล่า
ครับ
มาโกงมาทำอะไรเราหรือเปล่านะครับปรากฏว่านั่งคุยเขาบอกว่าทำธุรกิจบัวทิพย์นะได้เงินขายปุ๋ยอย่างเงี้ยเราก็ คิดขึ้นทันทีได้ว่าน่าจะลองดูนะเราเป็นคนชอบการขายผมก็เลยบอกว่าตาสมัครให้ผมแล้วกัน300
ครับ
บาทนะเดี๋ยวผมทำธุรกิจเองคุณตาก็สมัครสมาชิกให้ปรากฏว่าก็เดิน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 ตลาดออกไปนะครับจากการที่กลับจากโรงเรียน4
ครับ
โมงเย็นนะออกไปทำการตลาดก็โดยการที่ไปบ้านคนนั้นคนนี้เริ่มต้นจากคนใกล้บ้านจากญาติพี่น้อง
ครับ
แล้วก็กระจายออกไปเรื่อย
ไปแนะนำให้เขารู้จักปุ๋ยบัวทิพย์
ๆใช่ครับไปแนะนำให้เขารู้จักปุ๋ยบัวทิพย์ว่า
ต้องหิ้วแบกกระสอบไปไหม
ไม่จำเป็นครับ
ไม่ต้องเลย
ไปเปิดใจก่อนอย่างแรก
ไปคุยกันธรรมดานี่แหละ
ไม่เลยครับแฟ้ม1เล่มแล้วก็ปุ๋ย3 กิโล2 กิโล5 กิโลก็ว่ากันไป
เอาง่ายนะอย่างนี้นะไม่ยากนะ
ง่ายมากเดี๋ยวเมื่อก่อน จะเป็นปุ๋ยกระสอบใหญ่เดี๋ยวนี้จะเป็นกระสอบเล็กเปิดใจได้ง่าย
ครับ ง่ายกว่าเพราะราคาไม่กี่ร้อยบาท
ง่ายกว่า จริงๆนะครับจริงๆมันง่ายกว่าแล้วก็
ครับ
อีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกษตรกรนะครับเปิดใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องถุง5 กิโลไม่จำเป็นต้องถุง25 กิโลถ้าวันนี้ปุ๋ยแค่1กำมือคุณเปิดใจกับการที่จะทดลองปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ยถือว่านั่นคือการเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้แล้ว
ครับ ครับ
มันไม่สำคัญอยู่ที่ว่าปริมาณของสินค้า
ปริมาณ เขาเรียกมันอยู่ที่คุณภาพเป็นตัวตั้งเลย
ใช่คุณภาพเป็นตัวตั้งเพราะวันนี้เนี่ยบัวทิพย์เราเนี่ยนะครับมีคุณภาพเป็นตัวตั้งใช้คุณภาพเป็นตัวขยายตลาดอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ใช่ว่าผู้แทนดีผู้จำหน่ายดีไปถึงคุยแล้วเขาจะซื้อนะเกษตรกรไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เขาไม่โง่นะเดี๋ยวนี้
ไม่โง่อะ
เขารู้ทันเนี่ย
เกษตรกรเป็นนักวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะ
ใช่เขาก็ใช้
ทดลองไปเรื่อย
ทุกยี่ห้อ
ใช่ครับวันนี้ขอให้ยังไงก็ได้ให้เกษตรกรเนี่ยทุกท่านเนี่ยเปิดใจ
ครับ
เอาปุ๋ยบัวทิพย์เราไปทดลองใช้แค่1กำมือคุณก็สามารถที่จะรวยเป็นร้อยล้านได้
อะไรกล้าให้เขาใช้หนึ่งกำมือมันจะได้ผลอะไรหนึ่งนิดเดียวนะ
ก็ผมถึงบอกว่าวันนี้ถ้าคุณไม่เปิดใจ
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
1กำมือครับจริงๆอย่างหลายๆเคสที่ ผู้นำ มาพูดคุยตรงนี้
ครับ
บอกว่าบางต้นใกล้จะตายบางต้นก็ดีบางต้นก็เป็นโรคเป็นนั่นเป็นนี่
ครับ
ผมก็เคยเจอเคสอย่างต้นแก้วมังกรเหี่ยวจนแบบว่าสีเหลืองใกล้จะตายนะแล้วก็มีการท้าพนันกับเกษตรกรเลยถ้าต้นแก้วมังกรต้นนี้หาย
ครับ
คุณซื้อปุ๋ยบัวทิพย์แล้วกัน เกษตรกรรับปากให้ปัญหาเถอะปุ๋ยนี้จะยกย่องเป็นปุ๋ยเทวดา ปรากฏว่าแก้วมังกรหายแล้วก็กลับมาเป็นลูกออกดอกดกด้วยปกติแต่ปรากฏว่าไอ้ที่หายอ่ะเป็นทั้งต้นไม้และเป็นทั้งคน
หายยังไงงงอยู่เนี่ย
ต้นแก้วมังกรที่ใกล้จะตาย
มันจะตาย มันจะตายอยู่แล้ว
กลับมาหายแล้วมีผลผลิตไอ้เจ้าของสวนหายไปเลย
หายไปไหน
หนีไม่กล้าสู้หน้าไงเพราะว่าตัวเองท้าไว้แล้วว่าปุ๋ยนี้ต้องปุ๋ยเทวดา
แล้ว ท้าไว้เยอะ เทวดา
พอรักษาต้นใกล้จะตายได้หายได้
โอ้โหนี่คือเหลือเชื่อท่านผู้ชมนะ
ครับผม
หลายคนที่ผมเคยมีโอกาสได้นั่งคุยกับพวกผู้นำหรือคนที่ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์นี่เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันก็เป็นแบบนี้จริงๆว่าคือมันวิเศษมาก
ใช่ครับ ทุกคนเริ่มต้นทานการทำธุรกิจปุ๋ยบัวทิพย์จากการที่เปิดใจในการลองสินค้านั่นคือการเปิดรับโอกาสทางธุรกิจ
ก็คือไม่ต้องเยอะหรอกกล้าท้าพิสูจน์เอาขอให้เอาต้นไม้ที่คิดว่ามันเขาเรียกมันซบเซาโทรมๆลองใช้ดู
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ลองดูจริงๆแล้วมันเป็นความเสี่ยงนะครับที่คุณจะเอาผลิตภัณฑ์แบบนี้ไปใช้กับต้นไม้ที่อุบัติเหตุหรือว่าต้นไม้ที่ป่วย
ครับ
มันเป็นความเสี่ยงเพราะทุกต้นเราไม่สามารถวัดได้จากการที่มันป่วยมากแค่ไหนใช่ไหมฮะถ้าเป็น คนไข้เนี่ยคลื่นหัวใจบ้างเลือดบ้างอากาศบ้างหลายๆอย่างแต่ต้นไม้เนี่ยนะครับไม่รู้จะวัดจากอะไรไปดูจากสภาพบางทีเหมือนต้นยางผมเป็นคนใต้นะก็คุ้นเคยกับต้นยางยางเนี่ยบางต้นใบยังเขียวยังปกติแต่ไปดูรากเริ่มเน่าแล้ว
ครับ
มันเป็นเชื้อรามาจากข้างล่างแล้ว
ครับ
คือปากเริ่มเปื่อยแล้วนะกินข้าวไม่ได้แล้วแต่ข้างในยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถวัดได้แต่พอเราบางครั้งการไปท้าพิสูจน์แบบนี้มันก็เป็นความเสี่ยงแต่
ครับ เสี่ยง มากเสี่ยงมาก
โดยทั่วไป 99% บัวทิพย์สามารถพิชิตปัญหาเหล่านี้ได้
ครับ โอ้โหนี่
อันนี้มันพูดแล้วดูแล้วมันชวนเชื่อหรือมันอาจจะหวือหวาเกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่มันน่าลองนะพูดถึงนะของพวกนี้มันน่าลองนะคือแค่ลองสักกระสอบหนึ่งก็น่าจะรู้คำตอบแล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อาจจะมีเขาเรียกมีอาจจะมีต้นไม้โทรมๆสัก10 ต้นลองสักต้นหนึ่ง
ใช่ครับสักต้นหนึ่งรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้ว ใช้เวลานานไหมกว่าจะทำท่าดีขึ้นนะ
จะถ้าผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างอย่างพริกเนี่ยพริกที่เราพริกแกงเนี่ยนะครับ
ทำท่าจะฟื้นอ่ะ ครับ
หนึ่งกำมือก็พอใส่ที่โคนต้นรดน้ำนะครับถ้าเป็นไปได้เราก็ขยำปุ๋ยเนี่ย
ครับ
ในขันน้ำเนี่ยนะเอาน้ำเนี่ยไปพรมบนด้วยนิดพรมใบนิดหน่อยนะครับประมาณ2 อาทิตย์เห็นผลแล้ว
เห็นผลแล้ว
อย่างพริกใบหยิกใบงอเป็นกุ้งแห้งเนี่ยเราเห็นผลแล้ว
ครับ
จริงๆมันไม่ได้ว่าจำเป็นต้องไปลองแปลงใหญ่ต้องลองเป็นกระสอบไม่จำเป็นไปเห็นปุ๋ยบัวทิพย์ที่ไหนขอแกะกระสอบขอปุ๋ยสักครึ่งกิโลฉันอยากจะทดลอง
ครับ ครับ
แค่นี้มัน ก็ถือว่าเราเปิดโอกาสเปิดใจตัวเองเห็นผลได้แล้ว
ครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องการสร้างรายได้จากระบบเครือข่ายนิดนึงเนี่ยว่า
ครับผม
ยุคนี้สมัยนี้มันจะไปรอดหรือไม่รอดสำหรับคนหน้าใหม่ๆฮะ
จริงๆแล้วถามว่าไปรอดไหมณวันนี้ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่าในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งวันนี้เราปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ยเป็นธุรกิจเครือข่ายของการทำการเกษตรหรือเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรซึ่งมีแค่ไม่กี่ยี่ห้อและบัวทิพย์เราเป็นบริษัทแรกที่ทำการตลาดธุรกิจเครือข่ายแบบการผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
อินทรีย์ ครับ
นะครับแล้วก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับและก็อย่างหนึ่งวันนี้เรามีดีที่เป็นปุ๋ย3 in 1เคมีอินทรีย์ชีวภาพที่เป็น ปุ๋ยที่มีคุณภาพที่ โดดเด่นแตกต่างกันไปเคมีเป็นอาหารหลักอินทรีย์เป็นรองเป็นเสริม
ครับ
ชีวภาพเป็นเสริมนะครับมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปโดยบัวทิพย์เรามิกรวมกันเนี่ยมันก็เลยทำให้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยสามารถตอบโจทย์ทางการเกษตรได้สามารถแก้ปัญหาทางเรื่องของเชื้อโรคเชื้อราต่างๆได้นี่แหละคือ
หมายถึงว่าการเพิ่มผลผลิตเนี่ยไม่ต้องกังวลใจเลยเขาเรียกว่าพื้นฐานเด็กๆครับ
ครับผม ครับผม ครับครับผม ครับผมก็ทำให้
เหลือ
เรา
เวลาอีกนิดนึงอะอยากจะฝากอะไรนิดนึงไหม
ครับผม ก็
เห็นบอกมีเสื้ออะไร
ไม่ วันนี้นะครับมีของมาฝากนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นเสื้อยืด
อะไรอ่ะ
นะครับสวยๆเพื่อที่อันนี้ผมทำเองเลย
ครับโอ้สกรีนสวยอ่ะ
นะครับเป็นพรีเมียม ครับผมเป็นพรีเมียมให้
TRM
ครับผมไม่ได้โฆษณาตัวเองเลยแต่ว่าอยากจะทำให้ไว้สำหรับท่านเกษตรกรนะครับที่สั่งซื้อปุ๋ย
ที่โทรมาหรือไง
ที่โทรมาแล้วก็พิเศษด้วยวันนี้ที่มานะครับก็ถือโอกาสนะครับจากจะแจกเสื้อสัก20ตัว
ครับ ต้องรีบโทรมาอย่างนั้นน่ะ
20 ตัวครับผม 0895904683ท่านที่กำลังนั่งฟังอยู่ตอนนี้นะครับกำลังนั่งฟังอยู่ตอนนี้นะครับ
โชว์
0895904683 หรือ
ครับ
0862763917 นะครับโทรมาได้เลยส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสำหรับคนที่ไม่สนใจปุ๋ยบัวทิพย์ก็ไม่เป็นไรเปิดผ่านมานะครับโทรมาได้เลยผมแจกนะครับ20 ตัว
ครับ โทร มาปรึกษามาคุยกัน
ครับผมมาปรึกษาสอบถามเรื่องของการเกษตรก่อนก็ได้มีปัญหาต้นไม้ที่บ้านหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะสอบถามกันได้นะครับวันนี้เรามาให้ข้อมูลทางเรื่องของการเกษตร
ครับ พอดีเวลาเรามันอาจจะน้อยไปหน่อยท่านผู้ชมแต่งวดหน้าผมจะเชิญคุณแม็กมาอีกคือคุยกันเยอะๆเพราะว่าคือเรามีเรื่องราวเกี่ยวเรื่องปุ๋ยบัวทิพย์นี่เยอะเหลือเกินนะอย่างที่ผมกล่าวเทปก่อนๆเนี่ยผมอายุ70
ครับผม ครับผม ครับผม
ปีไม่รู้จะจัดรายการหมดหรือเปล่าเนี่ยเพราะเยอะมากนะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแม็กจริงๆนะที่เกียรติร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ติดตามชมรายการรวยทั่วไทยได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ